เออ
รถเมล์แน่นเอียดเลยอ่ะ
ปักก็ให้
เออสักพักมีป้าแก่ๆรุ่นรุ่นรุ่นป้าได้มั้งอ่ารุ่นป้านี่แต่เขาไม่ใส่แว่นนะ
อ่า
เขาไม่ใส่แว่นไม่ใช่ป้าหรอกเออ
อ่า
เขาอุ้มหลานมา
อุ้มหลาน
ขาด้วนเลยสองข้างเลย
เอาเอา
เออเข้ากับเอวขึ้นมาไม่มีใครลุกให้นั่งเลยมึงดูเฮ้ยคนเรา
โอ้ยคนเรามนุษย์ไม่มีมนุษยธรรม
เออแล้ววัยรุ่นข้างหลังนี่เพียบเลยนะแล้วขึ้นบันไดหลังด้วยไม่มีใครลุกให้นั่งสักพักป้าแกคงประชดอ่ะ
โอ้ ทำไงวะ
อุ้มหลานไอ้ขาด้วนนะวางแม่งกับพื้นรถเมล์เลย
นานประชดไปเลย
ดูซิจะมีใครมีน้ำใจไหม
เออ
สักพักหนึ่ง แต่งตัวก็ดีไม่มีใครทำอะไร
เออ
อ่ะมีไอ้จิโกะอะวัยรุ่นสี่ห้าคน
เออ
เดินมาอุ้มเด็ก
เออเอาไปนั่ง
เอาไปห้อยไว้ที่ราว
เมียมึงจำได้
เออแล้วเด็กนี่แขนเกร็งเลยอ่ะ
อ้าวมันกลัวหล่นนี่
โอ้โหกูสงสารทนไม่ไหวว่ายังไงเป็นตายต้องเอาแล้วเว้ยกูลุกขึ้นเลย
อ่าอุ้มเด็กลงมา
แกว่งเล่นเลยใช่ เพลินดีเหมือนกันนะ ตอนทิ้งโค้งโอ้โห
ไอ้จังไรคนเราอะเด็กเนี่ยเราต้องสมควรที่จะ